สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมารีวิวหนังสือ Harry Potter เวอร์ชันภาพประกอบของจิมเคค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มที่ 2 นะคะ กับตอนห้องแห่งความลับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
มาดูกันที่หน้าปกกันก่อนนะคะ อันนี้จะเหมือนกับเล่มแรกเลยก็คือมันก็จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เป็น แผ่นกระดาษมาครอบสมุดอีกทีหนึ่ง ก็ด้านหน้านะคะก็จะเป็นแฮร์รี่ รอน เฟรด และจอชนะคะ ที่นั่งรถบินได้ของเขามานะคะ มาที่บ้านโพรงกระต่ายของ บ้านวิสลีย์นะคะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู เล่มนี้ด้านในเป็นสีส้มนะคะ ส่วนเล่มก่อนหน้านี้มันเป็นสีแดง ตรงสันหนังสือก็จะมีเขียนเป็น Harry Potter and the Chamber of Secrets แบบนี้นะคะ มาดูตรง ปกกันก่อน ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นป่า ตามหนังสือที่เขียนไว้อะค่ะ เหมือนว่าบ้านวิสลีย์อะจะไม่ได้อยู่ในโลกเวทมนต์ แต่ว่าเขาจะมีเพื่อนบ้านที่เป็นมักเกิลด้วย แล้วตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นเหมือนเป็นเนินเขาเล็กๆที่เขาเอาไว้ซ้อมควิดดิชกัน มันจะมีตอนนึงที่เขาพูดว่าเขาไม่ได้ใช้พวกลูก Golden Snitch หรือว่าลูกควิดดิช ลูกควอฟเฟิล ลูกบลัดเจอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะใช้เป็นพวกลูกแอปเปิลที่ไม่สามารถบินได้ เพราะเขากลัวว่า พวกลูกบอลเหล่านั้นเนี่ย มันจะบินแล้วลอยไป ให้มักเกิลเห็น ประมาณนั้นนะคะ ด้านในนะคะ อันนี้ เป็นเรือนกระจก มันจะมีหมายเลขติดอยู่ด้วยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น 1 2 3 ประมาณนี้นะคะ จะเห็นว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ตรงนี้ด้วย ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วก็จะมีเป็น หมูติดปีกอีกแล้วนี่ หมูติดปีก แล้วด้านบนก็มีหมูนะคะ มีนกขึ้นมาทำรังบนหัวหมูด้วย ที่เรือนกระจกนี้นะคะ เอาไว้เรียนวิชาสมุนไพรศาสตร์ค่ะ คือเล่ม2เนี่ย มีข้อมูลตรงนี้อยู่เยอะเลย ถัดมาก็จะเป็นตัวพิกซี่นะคะ อันนี้ค่อนข้างจะแตกต่างจากในหนังนะ อันนี้มันเหมือนดูแบบเหมือนคนมากกว่า เหมือนคุณลุง ถัดมาก็เป็นแมงมุม แมงมุมที่มีลายเป็นรูปกะโหลกตรงนี้นะคะ น่ากลัวขนลุก ถัดมาก็มีพิกซี่เต็มไปหมดเลย แมงมุมอีกแล้วจ้า มาที่บทที่1นะคะ เป็น The Worst Birthday อันนี้เป็นเฮดวิกค่ะ ในตอนนี้ก็พูดไว้ประมาณหนึ่งว่าเฮดวิกเนี่ยค่อนข้างที่จะเกรี้ยวกราดประมาณหนึ่ง เพราะว่าเขาโดนขัง คือลุงวอนอนเนี่ยไม่อนุญาตให้แฮร์รี่เนี่ยติดต่อกับเพื่อนในโลกเวทมนต์ ดังนั้นเขาก็เลยต้องขังเจ้าเฮดวิกไปด้วย อันนี้ก็เป็นแฮร์รี่ค่ะ ที่มีขนมปังหรือเปล่าเนี่ย ชิ้นเล็กๆอยู่ในจาน แล้วก็เป็นดัดลี่นะคะ ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในจานเลย กินเยอะกินจุ ตรงเนี้ยมันมีความหมายประมาณว่า ดัดลี่เนี่ยค่อนข้างไม่โอเคกับโรงเรียนใหม่ของเขา เพราะว่าเขาบ่นว่าอาหารที่โรงเรียนใหม่เนี่ยไม่อร่อย พอช่วงปิดเทอมเนี่ยแม่เขาก็เลยต้องหุงเยอะประมาณนี้เลย อันนี้เป็น ดวงตาของดับบี้นะคะ ตอนนี้เขามาแอบส่องแฮร์รี่ที่สวน และอันนี้ก็เป็นดัดลี่กินไอศครีมนั่งดูทีวี ส่วนด้านหลังนี้เป็นแฮร์รี่ค่ะ ที่กำลังเช็ดกระจกทำความสะอาดบ้านอยู่ ถัดมาเป็นตอนที่2นะคะ Dobby's Warning อันนี้เป็นพุดดิ้งที่ป้าเพทูเนียทำ พุดดิ้งที่ดับบี้เสกให้ลอยนะคะ อันนี้เลย ถัดมาเป็นดับบี้ค่ะ ดับบี้ก็มีความ คล้ายๆกับ ในภาพยนตร์นิดนึงเนาะ แต่ว่าจมูกเขาเนี่ยเหมือนยุงเลยอะ <laughs> จิมเคเขา วาดตามที่ J.K. Rowling บรรยายไว้ก็คือมีหูเหมือนค้างคาว มีจมูกยาว ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ถัดมาก็เป็นดับบี้ตอนวิ่งลงบันได อันนี้เซ็นเซอร์ไว้หน่อย ถัดมาเป็นบทที่3นะคะ บ้านโพรงกระต่าย อันนี้เป็นตัวโนมนะคะ ตัวโนม เป็นสิ่งมีชีวิตในโลกเวทมนต์ที่อาศัยอยู่ ตามสวนนะคะ มันก็จะแบบ กินผักกินแครอทอะไรอย่างเงี้ย ถัดมาอันนี้ตอนนี้เป็นตอนที่แฮร์รี่บินมาถึงบ้านนะคะ ในตอนเช้า มีนกบินเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีแมงวันด้วย อันนี้เฮดวิกนะคะ บินตามรถมา อันนี้ก็เป็นตัวโนมค่ะ ที่เล่าให้ฟัง อันนี้เป็นตอนที่รอนกำจัดตัวโนมนะคะ คือวิธีการเนี่ยต้องจับขาของมันนะคะ ห้อยหัวมันลงแล้วก็หมุน หมุนให้มันมึนนะคะ มันจะได้จำทางกลับบ้านไม่ได้ แล้วก็เหวี่ยงมันออกไปแบบนี้เลย เหวี่ยงมันออกไปนอกสวนเลย อันนี้ก็คือเหล่าตัวโนมนะคะ คือมันจะมีตอนที่โนมอ่ะพอเริ่มโดนไล่ออกไปนอกสวนแล้วเนี่ย มันจะมีตัวที่หลงเหลือเนี่ย ประมาณว่าฉันยอมแพ้ก็ได้ แล้วก็ค่อยๆเดินเป็นแถวออกไปนะคะ แล้วก็สักพักหนึ่งมันก็จะเดินเรียงแถวกลับมาอยู่ที่เดิม อันนี้เห็นมันถือแครอท แล้วก็ไอตัวด้านหน้าเนี่ยทำแบบ อย่าเสียงดังไปนะ เขาก็เดินเรียงแถวกลับบ้านมา อันนี้เป็นเจ้าหนูสแครบเบอร์ของรอนนะคะ และนี่ก็เป็นบ้านโพรงกระต่ายในยามค่ำคืน ไม่ค่ำคืนสิ ตอนเย็นตอนเย็น แล้วก็มีเงาน้อยๆตรงนี้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นเงาของตัวโนมมั้ง ตัวเล็กๆขนาดนี้ แล้วก็ข้างบนก็มีเงานะคะ น่าจะเป็นแฮร์รี่กับรอนนะคะ ยืนอยู่ข้างบนนี้ ถัดมาเป็นบทที่ 4 ค่ะ ที่ร้านตัวบรรจงและหยดหมึก อันนี้เหมือนจะเป็น มือแห่งความรุ่งโรจน์หรือเปล่า จำชื่อไม่ได้นะ น่าจะชื่อประมาณนี้แหละ ก็จะเป็นเหมือนมือที่วางอยู่บนเบาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้มีพูดอยู่นะคะใน บทที่ 4 ถัดมาก็เป็นนางวีสลีย์ค่ะ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นรอน เหมือนตอนเช้าเนี่ยเขาก็ได้รับจดหมายจากโรงเรียนฮอกวอตส์นะคะ บอกว่าโอเคปีนี้ต้องใช้หนังสืออะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวพวกเขาก็จะเดินทางไปที่ตรอกไดแอกอนเพื่อซื้อหนังสือกัน ถัดมาก็เป็นนางวีสลีย์ค่ะ อันนี้กระถางที่เธอถือนะคะ ใส่ผงฟลูค่ะ ไว้สำหรับเดินทาง อันนี้เป็นตอนที่แฮร์รี่เขาใช้ผงฟลูแล้วก็โดนดูดลงไปตามท่อ ไม่ใช่ตามท่อ ตามปล่องไฟนะคะ เพื่อไปตามสถานที่ที่เขาอยากไป แต่ดันมาโผล่ผิดร้านค่ะ เขามาโผล่ที่ร้านขายของศาสตร์มืดที่ตรอกน็อกเทิร์นนะคะ อันนี้ก็เป็นแฮร์รี่ที่แอบอยู่ในตู้ แล้วก็มีเดรโกมัลฟอยโผล่มาด้วย ที่ร้าน Walkins and Burke นะคะ เขาก็จะมีขายแบบ พวกของศาสตร์มืดประมาณนี้ อันนี้เป็นตอนที่แฮร์รี่ออกมาอยู่หน้าร้าน โอ้แว่น แตกขนาดนี้เลย ไอ้ถัดมาก็เป็นตอนที่ อันนี้แฮกริดนะคะ ตอนที่แฮกริดเดินมาเจอกับแฮร์รี่ในตรอกน็อกเทิร์นนะคะ อันนี้เป็น ร้านต่างๆใน ตรอกไดแอกอน อันนี้เป็นร้านขายเสื้อคลุมนะคะ อันนี้ขายพวกของพวก สีย้อมทั้งหลาย ขายพวกน้ำหมึกด้วยหรือเปล่า มันมีคำว่าอิง แล้วก็อันนี้ขายอุปกรณ์ควิดดิช เป็นร้านทำว่าว แล้วก็มีขายเป็น fireworks เป็น พลุ โอ้นี่สวยมากเลย ถัดมาก็ยังอยู่ที่ตรอกไดแอกอนนะคะ ร้านต่างๆเขาสวยมากเลยละเอียดมากเวอร์ อันนี้มีขายหูฟังแมนเดรกด้วย อันนี้น่าจะเป็นร้านขายชุดเกราะ อันนี้ร้านขายโคมไฟ ถัดมาเป็นบทที่ 5 ค่ะ ต้นวิโลจอมโหด อันนี้คือต้นวิโลที่ จิมเคเขาวาดนะคะ คือค่อนข้างแตกต่างจากในหนัง เพราะว่าในหนังเนี่ยมันดูเหมือนมันไม่มีใบเลย มันเหมือนแบบมีแค่กิ่งก้าน ถัดมาอันนี้เป็นตอนที่แฮร์รี่กับรอนเนี่ยพลาดรถไฟด่วนฮอกวอตส์นะคะ แล้วเขาก็เลยต้องใช้รถ บินมาแบบนี้นะคะ อันนี้มันดูจางๆ เพราะว่าเขากดปุ่มล่องหน แต่ว่ามันใช้การได้แค่แป๊บเดียวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบ สถานีรถไฟ King's Cross อันนี้เป็นตอนที่เขาบินมาที่โรงเรียนฮอกวอตส์นะคะ บทที่ 6 ค่ะ กิลเดอรอย ล็อกฮาร์ต อันนี้เป็นเจ้าแอโร่นะคะ เป็นนกของครอบครัววิสลีย์ นกตัวนี้มันค่อนข้างแก่แล้วมันทำงานได้ไม่ปกตินะคะ คือเวลาส่งจดหมายเนี่ยมันชอบเป็นลมกลางทาง แล้วอันนี้คือเป็นตอนที่มันบินมาส่งจดหมายให้รอนค่ะ เป็นจดหมายกัมปนาจากแม่ของรอนนะคะ ถัดมาอันนี้เป็น ข้อมูลเกี่ยวกับต้นแมนเดรกนะคะ เป็นแบบ โอ้ตั้งแต่ stage ที่ 1 คล้ายๆกับ baby นะคะ เป็นเม็ดๆก่อนนะ แล้วก็แบบค่อยๆโตมาเรื่อยๆเป็นเด็กแบบนี้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเม็ดของมันตอนผ่าครึ่ง อันนี้เป็นดอกของมันหรือเปล่า คล้ายๆโสมเลยอะ โสมเกาหลี มันก็จะมีเป็นข้อมูลที่แบบตัวยืดๆยืดๆอันนี้อาจจะเป็นตอนโตเต็มที่แล้วมั้งแบบเหมือนเริ่มมีหนวดด้วย ถัดมาก็เป็นพิกซี่ทั้งหลายค่ะ พิกซี่ที่สร้างความปั่นป่วนในห้องของล็อกฮาร์ตนะคะ ถัดมาบทที่ 7 ค่ะ เลือดสีโคลนและเสียงกระซิบนะคะ อันนี้เป็นตัวทากแล้วก็ มันก็แบบมีผักกาดมั้ง ผักกาดที่ แฮกริดปลูกไว้ อันนี้เป็นตอนที่รอนแหวะทากออกมานะคะ แล้วก็มีทากเยอะแยะไปหมดเลย รู้สึกจะทากแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันด้วยนะ เหมือนแบบมีหลากหลายสายพันธุ์ อันนี้เป็นตอน งานเลี้ยงวันตายค่ะ บทที่ 8 อันนี้ก็เหมือนกับเป็นอาหารในงานเลี้ยงนะคะ มันก็จะแบบเน่าๆนิดนึง ไม่นิดนึงสิเยอะเลย อันนี้เหมือนกับเป็นกำแพงของโรงเรียนฮอกวอตส์ คือมันสวยมากเลยอะ มีแบบมีหนามแบบนี้ด้วยอะ กันเด็กออกหรือเปล่า กันเด็กหนีนะคะ อันนี้ให้ที่เห็นเป็นเงาเงาสีเงินแบบนี้นะคะ เหมือนเขาเป็นวิญญาณนะคะ เหมือนนกเลยอะน่าจะเป็นวิญญาณนก ที่มาร่วมงานของนิกหัวเกือบขาดนะคะ อันนี้เป็น หนึ่งในผีที่มา งานเลี้ยงนะคะ แล้วก็ดูอาหารของเขาสิ คือทุกสิ่งทุกอย่างอะมันเน่าหมดเลยอะ มีหนูด้วย แล้วมีแมงสาบด้วยอะ แมงสาบนะคะ นี่ยังไม่กล้าแตะเลย ขยงมาก แล้วก็อันนี้เป็นเค้กที่ขึ้นราจนเห็ดมันขึ้นนะคะ แล้วก็มีแบบปลาหมึก มีแบบ หนอนชอนไช แต่ข้าม <laughs> อันนี้ เป็นทีมนักล่าหัวขาดนะคะ เป็นทีมที่นิกเนี่ยอยากจะเข้าร่วมมากๆ เขาจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลย เช่นแบบ เล่นโปโลโดยใช้หัวเป็นลูกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่นิกเนี่ยเขาโดนปฏิเสธเพราะว่าหัวเขาเนี่ยไม่หลุดออกจากบ่าโดยสิ้นเชิงนะคะ เขาเลยไม่สามารถที่จะเข้าร่วมทีมนี้ได้ อันนี้เป็นตอนที่คุณนายนอริสค่ะ โดนทำร้ายนะคะ แล้วหางเนี่ยมันก็ผูกอยู่กับโคมไฟแบบนี้นะคะ อันนี้ค่อนข้างจะแตกต่างจากในหนังเนาะ เพราะว่าโคมไฟในหนังอ่ะมันมีความขลังมาก แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนแบบเขาก็ดีไซน์ออกมาให้มันดูแบบ modern ถัดมาเป็นบทที่ 9 ค่ะ The Writing on the Wall อันนี้เป็นศาสตราจารย์บินส์นะคะ ที่สอนวิชาประวัติศาสตร์เวทมนต์ เขาเป็นอาจารย์คนเดียวที่เป็นผี ที่หลายๆคนเชื่อว่าเขายังไม่รู้ตัวเลยว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว อันนี้เป็นเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ค่ะ ถัดมาเป็นเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญค่ะ อันนี้เมอร์เทิลอยู่ในห้องน้ำนะคะ อันนี้เหมือนแบบ เป็นที่กดน้ำอะที่กดชักโครกอะแบบดึงแบบโบราณเนาะ แล้วก็มีหมูอีกแล้วอะแล้วก็มีแบบ คือเขาละเอียดมากอะ เป็นตัวละครต่างๆ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือตัวอะไร แล้วมีหัวโผล่มาจากกำแพงด้วย จะเห็นว่าแบบ ลายเขาจะซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้นะคะ แล้วตรงประตูเนี่ยเขาก็จะเป็นตัว H แบบนี้ ซึ่งย่อมาจากโรงเรียนฮอกวอตส์ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะมีเป็น Golden Snitch ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีค้างคาวด้วย มาดูลายตรงนี้นะคะ เป็นลายที่ละเอียดมากๆเลย อันนี้นะคะ เหมือนคนนี้เขา กำลังดูสมุดคาถาอยู่หรือเปล่า น่าจะแบบกำลังอ่านคาถาอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีคนนี้แอบดู 3 คนนี้อาบน้ำ ซึ่ง 3 คนนี้กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มี2คนนี้จะมาลงอ่าง แล้วก็แบบ ปิดไว้เนาะ เขาก็อายแหละ เหมือนออนเซ็นญี่ปุ่นเลย อันนี้ก็เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ มีปลาหมึกด้วย แล้วคนนี้ก็กำลังเช็ดผมอยู่ แล้วก็มีสองคนนี้นะคะ ชี้ไปที่คนนี้ที่มี <laughs> เป็นเหมือนรอยแตกอะ่ะ เหมือนมันแบบมันแตกออกไปนะคะ แล้วก็มีคนกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ คนนี้น่าจะเป็นผีหรือเปล่า เขาไม่มีขา แล้วคนนี้ก็วิ่งหนีไป มันก็มีแบบ รายละเอียดตลกตลกซ่อนอยู่นะคะ ถัดมาเป็นบทที่ 10 อันนี้เป็นน้ำยาปลุกกระดูกนะคะ นี่มา ในที่สุดเราก็ได้เห็นหน้าตาของศาสตราจารย์กิลเดอรอยล็อกฮาร์ตนะคะ คือในนี้เขาระบุว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่าแต่งตัว modern มาก เขาไม่ใช้ปากกาขนนก แบบปกตินะคะ เขาจะใช้เป็น ปากกาขนนกยูงซึ่งมันแบบมีความฟูฟ่ามาก แล้วก็มีฟันขาวสะอาด ผมเป็นลอน แล้วก็ห้องของเขาเนี่ยก็จะประดับประดาไปด้วยรูปของเขาเองนะคะ เต็มห้องไปหมดเลย อันนี้เป็นตอนที่แฮร์รี่แข่งควิดดิชกับ ทีมสลิธีรินค่ะ อันนี้เป็นเดรโกมัลฟอยนะคะซึ่งเป็นแมตช์แรกของเดรโก แล้วก็มีลูกโกลเด้นสนิชลอยอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นน้ำยาปลูกกระดูกนะคะ รายละเอียดเขาแบบโอ้เยอะแยะมาก ถัดมาเป็นบทที่ 11 นะคะ ชมรมการต่อสู้ตัวต่อตัว อันนี้เป็นฮอกวอตส์ตอนฤดูหนาว ก็จะมีเป็นต้นไม้ อันนี้ไม่แน่ใจใช่ต้นวิลโลว์หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่มั้ง เพราะว่ามันอยู่ใกล้ปราสาทมากๆเลย แล้วก็มีหิมะตกเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีหมูติดปีกตรงนี้ แล้วมีตุ๊กตาหิมะนะคะ ละเอียดมากเวอร์ รูปเขาสวยสุดๆเลย อันนี้ก็เป็นแมงมุม ที่แฮกริดบอกว่าให้ตามแมงมุมไปนะคะ อันนี้เป็น นกฟีนิกซ์ของ ดัมเบิลดอร์นะคะ ชื่อฟ็อกซ์ อันนี้เป็นตอนที่แฮร์รี่มาเจอกับฟ็อกซ์ครั้งแรกนะคะ คือมันแบบ มันใกล้ตายแล้วอะคือขนมันก็ร่วงไปหมดเลย แล้วก็พอมันเผาตัวเองแล้วเนี่ย มันก็เกิดใหม่จากกองเถ้าถ่านนะคะ ก็จะเป็นนกน้อยหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแครบกับกอยค่ะ ตอนที่พวกเขาเอาขนมเค้กใส่ยานอนหลับนะคะ ไปให้แครบกับกอยกิน ถัดมาเป็นเดรโกมัลฟอยค่ะ ตอนแรกแฮร์รี่กับรอนคิดว่าเขาเป็นทายาทของสลิธีรินนะคะ อันนี้เป็นเฮอร์ไมโอนี่ค่ะ ตอนที่เขากิน น้ำยาสับปะรดที่ผสมขนแมวลงไปนะคะ เขาก็เลยกลายร่างเป็นแมวแบบนี้ อันนี้เป็นคนแคระที่กิลเดอรอยล็อกฮาร์ตจ้างมาให้แต่งตัวเป็นคิวปิดนะคะ เพื่อสร้างสีสันในวันวาเลนไทน์นั่นเอง อันนี้น่าจะเป็นตอนที่น้ำหมึกของแฮร์รี่เนี่ยกระจัดกระจายไปทั่วพื้นเลย มันจะมีตอนนึงที่คนแคระเนี่ยหรือคิวปิดเนี่ยนะคะ ดึงกระเป๋าของแฮร์รี่แล้วทำกระเป๋าเขาขาด คือน้ำหมึกของเขาเนี่ยก็กระจัดกระจายไปหมดเลย แล้วก็เลอะทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้น สมุดของทอมริดเดิลนะคะ อันนี้คือตอนที่แฮร์รี่ คุยกับสมุดของทอมริดเดิล และอันนี้คือเป็นตอนหนึ่งที่เขาโดนดูดลงไปนะคะในสมุดของทอม เขาก็โดนดูดวาร์ปเข้ามาในห้องของศาสตราจารย์ ดิพิตซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ในสมัยนั้นเมื่อ 50 ปีก่อนนะคะ บทที่ 14 ค่ะ คอร์นีเลียส ฟัจ ก็จะเป็นหมวกของคอร์นีเลียสนะคะ อันนี้เป็นศาสตราจารย์สเปากับต้นแมนเดรกของเธอ ต้นแมนเดรกที่ เริ่มโตแล้วนะคะ มันก็จะแบบ เริ่มจัดปาร์ตี้เริ่มสังสรรค์นะคะ ซึ่งเธอก็จะมีความสุขมากเพราะว่ามันจะได้พร้อมใช้งาน แล้วก็เอาคนที่โดนทำร้ายเนี่ยกลับคืนมา อันนี้เป็นตอนไหนอ่ะ อ๋อ มันเป็นตอนซ้อมหรือเปล่า ตอนที่แบบโอลิเวอร์วูดสั่งให้ทุกคนเนี่ยมาซ้อมควิดดิชแม้กระทั่งตอนกลางคืนนะคะ อันนี้เป็นแฮกริดค่ะ รูเบียส แฮกริด เหมือนในภาพยนตร์เลยเนาะ ถัดมาบทที่ 15 ค่ะ อารากอก เป็นตอนที่พวกเขาต้องตามแมงมุมไปนะคะ อู้ขนลุก <laughs> ขอไม่บรรยายละกัน ดูเอาเอง <laughs> เป็นบรรดาลูกๆของอารากอกนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแบบ มีตาหลายตามากเลยอ่ะ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวขนลุก อันนี้เป็นตอนที่เขาไปเจอกับอารากอกนะคะ ก็จะมีเจ้าเคียวตามไปด้วยเนาะ แล้วก็รอน แล้วก็แฮร์รี่ ตอนนี้รอนแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลย เขาไม่มีบทพูดอะไรเลยนะคะ เขาพูดอะไรไม่ออกนั่นเอง แล้วก็มีแบบงงๆเต็มไปหมดเลย กลับเข้ามาที่ฮอกวอตส์ค่ะ อันนี้ก็เป็น ปราสาทส่วนหนึ่งของฮอกวอตส์นะคะ มาถึงบทที่ 16 ค่ะ ห้องแห่งความลับ อันนี้มันเป็นกะโหลกอะไรสักอย่างนึงอะ อันนี้ก็เป็นฮอกวอตส์นะคะ อันนี้เป็นตอนที่แฮร์รี่รอนแล้วก็กิลเดอรอยนะคะ ลงมาที่ท่อน้ำ อ๋อ มันเป็นโครงกระดูกเต็มไปหมดเลย อันนี้จำได้ว่าเขาพูดว่ามันเป็นโครงกระดูกหนูนะคะ อันนี้เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะที่มันลอกคราบไว้อะค่ะ มันเป็นแบบคราบงูอะไรประมาณนี้นะคะ ถัดมาบทที่ 17 ค่ะ ทายาทของสลิธีริน ก็จะเห็นเป็นตาแบบนี้นะคะ ตาของ บาซิลิสนะคะ อันนี้เป็นตอนที่แฮร์รี่ สู้กับบาซิลิสนะคะ เขาก็ได้ดาบของกอดริกกริฟฟินดอร์มานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฟ็อกซ์มาช่วยแฮร์รี่นะคะ ฟ็อกซ์เนี่ยเจาะไปที่ตาของบาซิลิสนะคะ เพื่อที่ให้มันแบบมองแฮร์รี่ไม่เห็น แต่ว่ามันคงยังได้กลิ่นอยู่ใช่ไหม ในหนังสือเนี่ยก็ระบุไว้ว่าฟ็อกซ์เนี่ยเจาะจมูกของ บาซิลิสด้วยเพื่อที่จะ ให้มันเนี่ยไม่ได้กลิ่นของแฮร์รี่ ถัดมาเป็นบทสุดท้ายค่ะ รางวัลของด็อบบี้ อันนี้เป็นถุงเท้าของแฮร์รี่นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลของนกฟีนิกซ์ เขาบอกว่าหางของนกฟีนิกซ์เนี่ยมันร้อนมาก จนไม่สามารถจับได้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า เจ้านกเนี่ยมีชีวิตอยู่แบบ ชั่วนิรันดร์แล้วก็มันก็จะตายแล้วก็เกิดใหม่จากเถ้าถ่านของมันเอง นี่เป็นตัวผู้แล้วก็เป็นตัวเมียนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่านกฟีนิกซ์เนี่ยสามารถที่จะ สร้างบทเพลงได้ด้วยนะคะ แล้วก็พวกขนของนกฟีนิกซ์เนี่ยสามารถเอามา เป็นส่วนหนึ่งในการทำไม้กายสิทธิ์หรือว่าทำเป็นคล้ายๆพวกแบบเครื่องรางของขลังได้ด้วย อันนี้เป็นดาบของกอดริกกริฟฟินดอร์ค่ะทุกคน โหมันสวยงามมาก มันก็จะมีสลักไว้ตรงนี้นะคะว่ากอดริกกริฟฟินดอร์เขาไม่ได้พูดถึงว่าทายาทเท่านั้นที่จะต้องดึงออกมาได้นะคะ แต่เขาบอกว่าคนที่เป็นเด็กกริฟฟินดอร์ที่แท้จริงเนี่ย จะสามารถดึงดาบนี้ออกมาได้นะคะ จากหมวก อันนี้เป็นตอนที่ด็อบบี้นะคะ ได้ถุงเท้า เขาก็ดีใจมากเลยว่า เจ้านายให้ถุงเท้าด็อบบี้ ด็อบบี้เป็นอิสระแล้วนะคะ จบแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาดูหน้าสุดท้ายกัน หน้าสุดท้ายเหมือนหน้าแรกเลย มีหมาน้อยนอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ จบแล้วค่ะ
หนังสือเล่มนี้มีเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็กดสั่งซื้อจากลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ